อัปเดตพยากรณ์อากาศวันนี้ เจ็ดถึงสิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปหรือโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ในช่วง เจ็ดถึงเก้า กันยายน หกเจ็ด เมื่อพายุไต้ฝุ่นยางิเคลื่อนขึ้นฝั่งตอนบนของประเทศเวียดนามช่วงบ่ายวันนี้ทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือลมฝนที่พัดเข้าสู่พายุและปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้น จะเกิดฝนขึ้นตามแนวขอบของพายุบริเวณภาคอีสานตอนบนเน้นจังหวัดสกลนคร นครพนม บึงกาฬ หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานีเลย ในช่วง เจ็ดถึงแปด กันยายน หกเจ็ด และภาคเหนือตอนบนเน้นจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน น่าน แพร่ พะเยา และอุตรดิตถ์ ในช่วง แปดถึงเก้า กันยายน หกเจ็ด ส่วนด้านรับมรสุมบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต จันทบุรี และตราด ยังคงมีฝนกระจายโดยมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บ้างบางพื้นที่ในบริเวณดังกล่าว ซึ่งอาจจะส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก คลื่นลมแรง ใช้รถใช้ถนนระยะนี้ต้องระมัดระวังเรื่องฝนตกหนัก ถนนลื่น เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะคะ งานกลางแจ้งจะต้องเตรียมเต็นท์ การออกจากบ้านจะต้องควรพกร่ม สำหรับชาวเรือชาวประมงจะต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งช่วง เจ็ดถึงแปด กันยายน หกเจ็ด นี้ รายละเอียดยังคงต้องติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ในช่วง สิบถึงสิบหก กันยายน หกเจ็ด สถานการณ์และแนวโน้มของฝนประเทศไทย จะมีการกระจายตัวเพิ่มขึ้นและฝนจะตกหนักบางแห่ง เนื่องจากร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านและมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณภาคอีสาน มรสุมมีกำลังปานกลาง ยังคงพัดปกคลุมทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นในภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามัน มีฝนเพิ่มขึ้นจะต้องเฝ้าระวังเรื่องฝนตกหนักอีกช่วงค่ะ ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยคลิปนี้แอดมินลาไปแล้วสวัสดีค่ะ